สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคน ครูครูเมรัฐการเจริญสุข ครูศูนย์การเรียนชุมชน กศน.อำเภอบางบ่อนะคะ วันนี้เรามาพบกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างโลก ดวงจันทร์ และดวงอาทิตย์นะคะ
ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างโลก ดวงจันทร์ และดวงอาทิตย์ ส่งผลให้เกิดปรากฏการณ์ต่างๆ มากมาย เช่น ฤดูกาล ข้างขึ้นข้างแรม สุริยุปราคา จันทรุปราคา ฤดูกาลเกิดขึ้นจากสองสาเหตุหลัก คือ แกนโลกเอียงทำมุมระนาบของวงจร เมื่อโลกหมุนรอบตัวเองในลักษณะโคจรรอบดวงอาทิตย์ แกนของโลกที่เอียงเป็นมุมคงที่ตลอดเวลานั้น ทำให้พื้นที่ของโลกได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ไม่เท่ากัน ทำให้บริเวณต่างๆของโลกได้รับความร้อนไม่เท่ากัน จึงทำให้เกิดฤดูกาลต่างๆสลับกันเป็นเวลาหนึ่งปี ข้างขึ้นข้างแรม เกิดขึ้นเนื่องจากโลกและดวงจันทร์ต่างเป็นดาวเคราะห์โลกที่โคจรดวงอาทิตย์ ส่วนดวงจันทร์โคจรรอบโลก แสงสว่างจากดวงจันทร์ที่เรามองเห็นนั้น เป็นผลมาจากการสะท้อนแสงจากดวงอาทิตย์ด้านที่ได้รับแสง ซึ่งหันมาทางโลก การที่เรามองเห็นตัวดวงจันทร์เปลี่ยนแปลงไปในแต่ละคืน เพราะดวงจันทร์สะท้อนแสงของดวงอาทิตย์หันมาทางโลกไม่เท่ากัน เกิดข้างขึ้นข้างแรมในรอบในหนึ่งรอบ กินเวลาประมาณ สามสิบ วันหรือหนึ่งเดือน
ความสัมพันธ์ระหว่างโลก ดวงจันทร์ และดวงอาทิตย์ ปรากฏการณ์บนผิวโลกอันเนื่องมาจากดวงอาทิตย์ ในขณะที่โลกหมุนรอบตัวเองและโคจรรอบดวงอาทิตย์นั้น บรรยากาศที่อยู่รอบโลกจะมีลักษณะเฉพาะที่เปลี่ยนแปลงไปตามอิทธิพลของดวงอาทิตย์และสิ่งแวดล้อมของโลกดังนี้ การเกิดกลางวันกลางคืน โลกของเรามีการเคลื่อนที่ตลอดเวลาโดยที่เราไม่รู้ตัว สาเหตุนี้ทำให้เกิดกลางวันกลางคืน โดยโลกจะหมุนจากทิศตะวันออกไปยังทิศตะวันตก ทำให้เราเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกและตกทางทิศตะวันตกนั่นเอง เนื่องจากโลกของเราเป็นบริวารของดวงอาทิตย์ โดยโลกจะหมุนรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบเป็นเวลา สามร้อยหกสิบห้า วันหรือ หนึ่ง ปี ในขณะเดียวกัน โลกจะหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบโดยใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือ หนึ่ง วันนั่นเอง จึงส่งผลให้ด้านที่โดนแสงสว่างจะเป็นกลางวัน ส่วนด้านที่ไม่โดนแสงจะเป็นกลางคืน ฤดูกาล ในขณะที่โลกหมุนรอบตัวเองและโคจรรอบดวงอาทิตย์นั้น แกนสมมาตรของโลกที่เอียงทำมุม ยี่สิบสามจุดห้า องศา กับเส้นตั้งฉากของระนาบโคจร ส่งผลให้การรับแสงอาทิตย์ของโลกเปลี่ยนไปในแต่ละวัน ในเขตอบอุ่นและเขตหนาวแบ่งออกเป็นสี่ฤดูได้แก่ ฤดูใบไม้ผลิ ฤดูร้อน ฤดูใบไม้ร่วง และฤดูหนาว ซึ่งโดยทั่วไปฤดูในเขตอบอุ่นและเขตหนาวจะมีระยะเวลาดังนี้ วสันตฤดู หรือฤดูใบไม้ผลิ เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ถึง ยี่สิบ มิถุนายน คิมหันตฤดู หรือฤดูร้อน เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายน สารทฤดู หรือฤดูใบไม้ร่วง เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบสอง กันยายน ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม เหมาตฤดู หรือฤดูหนาว เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ถึง ยี่สิบ มีนาคม ในเขตร้อนจะแบ่งออกเป็นสามฤดู ได้แก่ ฤดูร้อน ฤดูหนาว และฤดูฝน ฤดูร้อนเริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคม ถึงกลางเดือนพฤษภาคม ฤดูฝนเริ่มตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาคม ถึงปลายเดือนตุลาคม ฤดูหนาวเริ่มตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคม ถึงเดือนกุมภาพันธ์ ปรากฏการณ์บนผิวโลกอันเนื่องมาจากดวงจันทร์ ดวงจันทร์เป็นบริวารของโลก ดวงจันทร์หมุนรอบตัวเองพร้อมกับโคจรรอบโลก คาบการหมุนรอบตัวเองของดวงจันทร์ใช้เวลา ยี่สิบเจ็ด วัน เจ็ด ชั่วโมง สี่สิบสาม นาที สิบสอง วินาที ส่วนคาบการโคจรรอบโลกเทียบกับดวงอาทิตย์ใช้เวลา ยี่สิบเก้า วัน สิบสอง ชั่วโมง สี่สิบสี่ นาที เรียกว่าเดือนจันทรคติ การเกิดข้างขึ้นข้างแรม ดวงจันทร์หันด้านสว่างเข้าหาดวงอาทิตย์ ขณะที่ดวงจันทร์โคจรรอบโลก คนบนโลกมีโอกาสเห็นจุดสว่างของดวงจันทร์มากน้อยแตกต่างกันไป เช่น เมื่อดวงอาทิตย์อยู่ในแนวเดียวกันกับดวงจันทร์และโลก ในวันนั้นทุกตำแหน่งบนโลกไม่สามารถเห็นจุดสว่างของดวงจันทร์ได้ และในวันต่อๆไปดวงจันทร์เคลื่อนที่ทำมุมกับโลกไปจากตำแหน่งเดิมวันละประมาณ สิบสอง องศา สามสิบ ลิปดา คนบนโลกมองเห็นจุดสว่างของดวงจันทร์มากขึ้นเรื่อยๆ เรียกช่วงนี้ว่า ข้างขึ้นหรือเดือนหงาย เมื่อดวงจันทร์โคจรมาถึงวันขึ้นแปดค่ำ อยู่ในตำแหน่งที่เป็นมุมฉากกับดวงอาทิตย์ ทำให้คนบนโลกเห็นจุดสว่างของดวงจันทร์ครึ่งดวง จนวันขึ้นสิบห้าค่ำ คนบนโลกจึงสามารถเห็นจุดสว่างของดวงจันทร์ได้ทั้งหมด เรียกว่าดวงจันทร์เต็มดวง ถัดจากวันดังกล่าวไป ดวงจันทร์จะลดลงเรื่อยๆ เรียกว่าข้างแรม น้ำขึ้นน้ำลง เกิดขึ้นเนื่องจากอิทธิพลแรงดึงดูดระหว่างโลก ดวงจันทร์ และดวงอาทิตย์ แรงดึงดูดของดวงจันทร์จะเกิดแรงกระทำมากที่สุดในบริเวณที่อยู่ใกล้โลกมากที่สุด ดังนั้นน้ำในมหาสมุทรจึงเคลื่อนเข้ามาในบริเวณนี้มากกว่าที่อื่น จึงเกิดเป็นน้ำขึ้น ด้านตรงข้ามก็มีแรงกระทำเหมือนกัน แต่น้อยกว่าด้านที่อยู่ใกล้กับดวงจันทร์ ส่วนระดับน้ำด้านข้างทั้งสองของโลกก็ลดลงเป็นปรากฏการณ์น้ำลง นี่คือรูปภาพแสดงปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลง และนี่คือรูปภาพแสดงความแตกต่างของการเกิดน้ำขึ้นและน้ำลง โดยทั่วไปแล้วช่วงเวลาระหว่างน้ำขึ้นครั้งที่หนึ่งถึงน้ำขึ้นครั้งที่สองจะใช้เวลาเท่ากับ สิบสองชั่วโมงยี่สิบห้านาที ทั้งนี้ปรากฏการณ์น้ำขึ้นจะไม่เกิดขึ้นเมื่อดวงจันทร์โคจรมาอยู่เหนือศีรษะของเรา โดยเราต้องรอให้เวลาผ่านไปอีกหกชั่วโมงจึงจะเห็นปรากฏการณ์น้ำขึ้น และนี่คือตัวอย่างของการเกิดน้ำขึ้นน้ำลง โดยการเกิดน้ำขึ้นน้ำลงจะเกิดได้สองครั้งในหนึ่งวัน การเกิดสุริยุปราคา สุริยุปราคาเกิดขึ้นในเวลากลางวัน เมื่อดวงจันทร์โคจรอยู่ในตำแหน่งระหว่างดวงอาทิตย์กับโลก คือวันแรมสิบสี่ค่ำถึงสิบห้าค่ำ หรือวันขึ้นหนึ่งค่ำ และอยู่ในระนาบเดียวกัน เมื่อดวงจันทร์โคจรเข้ามาบดบังแสงของดวงอาทิตย์ ส่งผลให้เกิดความมืดบางส่วนบนพื้นโลกในช่วงเวลาหนึ่ง การเกิดจันทรุปราคา หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า จันทคราส จะเกิดขึ้นในวันเพ็ญ โดยปรากฏการณ์นี้เกิดจากดวงจันทร์โคจรรอบโลก แล้วมาอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันกับโลกและดวงอาทิตย์ โดยจะมีโลกอยู่ตรงกลางระหว่างดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ ทำให้โลกบังแสงอาทิตย์ที่จะส่องไปถึงดวงจันทร์ และเงาของโลกก็ไปตกกระทบที่ดวงจันทร์ ทำให้คนที่อยู่ในซีกโลกทางด้านที่เป็นกลางคืน นั้นมองเห็นจันทรุปราคา ในลักษณะรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น จันทรุปราคาเงามัว จันทรุปราคาบางส่วน หรือจันทรุปราคาเต็มดวงนั่นเอง